It's all clear to me now. I don't belong here. Not anymore. If faith serves as their butcher knife, I will burn down everything they stand for!
Shut down. Double kill. Shut down. You have slain an enemy.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่น Xavier นะคะ จะมาอธิบายเรื่องพลังติดตัวรวมไปถึงคุณลักษณะของสกิล แล้วก็วิธีการผสานสกิลยังไงให้ damage แรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากพลังติดตัวกันก่อนเลยค่ะ ทุกคนลองสังเกตบนหัวของ Xavier นะคะ จะมีแถบตรงนี้ซึ่งจะระบุ stage ก็คือทุกๆครั้งที่สกิลของ Xavier น่ะ ตีโดนศัตรูค่ะ เราจะได้รับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะค่อยๆช้าลงภายใน หนึ่งจุดสอง วิค่ะ อันนี้ก็คือระยะที่หนึ่งนะคะ ส่วนระยะที่สอง ถ้าสกิลโดน ระยะที่สองตรงนี้ ความกว้างของสกิลอะเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือความกว้างความไกลอะจะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ ใน stage ที่สาม จะเป็นการลด cooldown สกิลหนึ่งกับสกิลสองลง สี่ วินาที แต่ว่าสำหรับ ultimate จะลดลง สิบสอง วินาทีนะคะ ก็คือเป็นการลด cooldown นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยตอนที่เราเข้าสู่ stage ที่สามอ่ะ ตัวสกิลจะถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วง ก็คือมันจะมีการ buff พลัง เป็นการเสริมพลังขึ้น ตอนเนี้ยเราจะอยู่ในสถานะไร้เทียมทาน ตอนที่เราไร้เทียมทานเนี่ย มันจะมีระยะเวลากำหนดของมันอยู่ ห้า วินาที อืม ก็คือ ในช่วงที่เราไร้เทียมทานอะ แล้วเราเข้า fight ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการเข้า fight ใช่ไหมคะ สถานะไร้เทียมทานมันก็เลยจะยังคงอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีการจ่าย damage จ่ายสกิลไปเงี้ย เนี่ย มันก็จะเริ่มนับ ห้า วินาทีหลังจากนี้ แต่ว่า ถ้าเราถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราได้สถานะไร้เทียมทานแค่ แค่ ห้า วิเองหรอ แล้วแบบเวลาเราเข้า fight มันจะแรงได้ยังไง มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เอ่อ ตอนที่เราอยู่ stage สามเนี่ย มันมีเวลา ห้า วิก็จริง แต่ว่าเราสามารถขยายช่วงเวลานี้ได้ก็คือภายใน ห้า วิเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวสกิลของเราอะตีโดนศัตรูอะค่ะ ตีโดนหนึ่งครั้ง มันจะช่วย เอ่อ เพิ่ม เพิ่มระยะเวลาไร้เทียมทานไปอีกหนึ่งวิ เนี่ยก็คือสมมติว่ามันห้าวิใช่ไหม แล้วเราตีไปอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง ตีตัวนี้ไปอีกก็เพิ่มอีกหนึ่ง ก็คือเราจะต้องพยายามเลี้ยงสกิลตอนที่เราออก fight กับเพื่อนนะคะ เนี่ยเพื่อที่จะจ่ายให้มัน นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่า นานจนถึงขั้นที่ว่า มันจะ อยู่ในสถานะนี้ไปตลอด แต่ว่าก็พยายามเลี้ยงให้ได้ประมาณ เจ็ดแปด วิอะไรก็ก็มันก็ทำได้นะคะ ก็ลองเล่นดูนะ นี่แหละ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัว passive ของเขา แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสกิลหนึ่งกันเลยค่ะ สกิลหนึ่ง สกิลหนึ่งของ Xavier จะเป็นการยิงกระสุนลี้ลับออกไป ในทิศทางที่กำหนด ตัวสกิลอ่ะ ปกติถ้าเกิดว่าเรายิงแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูรัศมีของมันมันก็จะไปไกลได้แค่นี้ ถ้าเรายิงโดยไม่ผ่านฮีโร่ศัตรู แต่มันจะมีมันจะมีการเพิ่มระยะทางให้ไกลยิ่งขึ้นได้ด้วยการที่เรายิงผ่านฮีโร่เยอะๆ เช่น แบบเหมือนถ้าเรายิงอย่างนี้มันไปได้แค่นี้ แต่ถ้าเรายิงผ่านฮีโร่ศัตรูตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ดูนะ ระยะทางของมันจะไกลขึ้นอีกนิดนึง แต่เขาก็กำหนดว่า กำหนดว่า ขออัญเชิญบอทก่อนนะคะ เนี่ยดูนะว่าตอนนี้เราลองอัญเชิญบอทมาสามตัว แล้วอันนี้เราจะยิงให้ดูว่าตอนที่เรายิงโดยไม่โดนฮีโร่ศัตรูค่ะ มันจะไปได้ไกล ก็แค่นิดนึง ก็แค่ระยะหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรายิงทะลุสามตัวนี้นะ ทุกคนดูระยะนะ เนี่ยมันจะยิงมาเกือบถึงสุดตรงทางนี้เลยอะ แล้วทีนี้ เราจะลองอัญเชิญบอทให้มันได้
自分のしたことの報いを受けてもらおう。
ห้าตัวนะคะ ในคุณสมบัติอะเขากำหนดไว้แล้วว่ามันสูงสุดที่ห้าตัว ก็คือตรงนี้มีฮีโร่ห้าตัวนะ เราจะลองยิง เนี่ยค่ะ มันก็จะไปสุดได้เท่านี้ นี่แหละ ก็คือถ้ายิ่งยิงผ่านศัตรูเยอะก็ยิ่งจะยิงไปได้ไกลขึ้นนะคะ อืม แบบนี้แหละ เอ่อ ข้อดีตรงนี้ก็คือเวลาที่มัน ในตัวสกิลอ่ะมันเขียนระบุไว้ว่าถ้าเรายิงฮีโร่ศัตรูอ่ะมันจะไกลขึ้น แต่ว่าในความเป็นจริงตอนที่เรา เคลียร์ creep อะค่ะ เราพยายามยืนหลัง creep แล้วก็ยิงไปเป็นแนวเส้นตรง มันก็จะทะลุไปถึง เอ่อ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่เขาอยู่ด้านหลังด้วยนะ อืม นี่แหละค่ะ มันเป็นประโยชน์มีตรงนี้ อันนี้คือสกิลหนึ่งนะคะ ก็คือยิ่งยิงโดนเยอะก็จะยิ่งไกลขึ้น อืม ส่วนต่อไปมาดูสกิลสองกันนะคะ เดี๋ยวขอลบบอทก่อน สกิลสองของ Xavier จะเป็นการกางเกราะกำบังพิศวงออกไปแบบนี้ ตัวเกาะกำบังพิศวงอ่ะ นอกจากจะสร้าง damage ให้กับฮีโร่ศัตรูที่เดินผ่านแล้ว ยังจะทำให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในทางกลับกัน ในขณะที่เขาเคลื่อนที่ช้าลง แต่ถ้าเป็นทีมเรากับเป็นทีมเรากับเราวิ่งผ่านอย่างเงี้ย เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะค่อยๆช้าลงภายใน หนึ่งจุดสอง วินะคะ อันตัวเนี้ยเป็นคุณสมบัติของสกิลสอง แล้วก็ เอ่อ ที่สำคัญก็คือสกิลสองเนี่ยมันจะ มีประโยชน์ตอนที่เราจะใช้ผสานกับสกิลหนึ่ง ก็คือแบบนี้นะคะ เนี่ยกางไปแบบเนี้ย แล้วก็ทำแบบนี้ ตอนที่เรากางสกิลสอง แล้วก็ยิงไปด้วยสกิลหนึ่งเนี่ย พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามเป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ถ้าเกิดมีฮีโร่ศัตรูอยู่ในเนี้ย ฮีโร่ศัตรูเขาจะถูกตรึงไว้ไม่ให้ขยับไม่ได้เป็นเวลา หนึ่งจุดสอง วินาทีนะคะ ก็คือถ้าเราผสานสกิลสองกับสกิลหนึ่งด้วยกันน่ะ มันจะ ทำให้เป็น stun ได้ด้วยค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นตอนที่เราจ่าย damage อะเราก็เลยต้องกะว่า เราควรจะจ่ายยังไงเพื่อที่จะ เอ่อช่วยทำจังหวะให้เพื่อนได้ แล้วก็รวมไปถึงให้มันแรงขึ้น ทีนี้มา ดูเรื่อง ultimate นะคะ เอ่อ ultimate ของ Xavier เนี่ย ถ้าดูเผินๆมันจะคล้ายของมอสโคปเพราะว่ามอสโคปก็เป็นการยิง ยิงเอ่อหอกของเขาไปในแนวเส้นตรงก็คือมันจะไปไกลได้ทั้ง map ใช่ไหมคะ แต่ของ Xavier เนี่ย มันไปไกลทั้ง map แล้วก็จะทะลุฮีโร่ทุกตัวที่อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ อ่ะ ก็คือมันจะแตกต่างจากของมอสโคปนะ เพราะว่าของมอสโคปอะถ้าเรายิงโดนฮีโร่ตัวหนึ่งใช่ไหม มันจะทะลุได้สูงสุดก็คือจะโดนอีกตัวหลังที่อยู่ใกล้ๆกันเท่านั้น แต่ว่าต่อให้ศัตรูอยู่ในระนาบเดียวกัน เอ่อ แต่ว่าหอกมันก็จะไม่ไปไกลอีกอะนึกภาพนะ อันนี้เราจะลอง อัญเชิญบอทนะคะ อยู่ตรงนี้สองตัว อ่ะ ทีนี้เราอัญเชิญบอทแล้วนะคะ เอ่อ เราจะแสดงให้เห็นว่าไอตัว ulti ของ Xavier มันต่างจาก ulti ของมอสโคปตรงที่ มันจะยิงทะลุศัตรูทุกตัว จริงๆอะค่ะ เดี๋ยวนะ เราขอเปิดสคริปต์ตัวนี้ก่อน อืม ก็คือ ศัตรูทุกตัวที่อยู่ใน ระนาบเดียวกันกับที่เราเล็งอะค่ะ ดูนะ ว่าอันนี้ เนี่ย ดูใน minimap นะคะ ว่า ตัว skill เราจะผ่านทั้งตัวนี้ผ่านมาสองตัวนี้ รวมไปถึงผ่านอันนี้ด้วย ดูนะว่ามันจะมาไกลถึงสองตัวสุดท้ายที่อยู่ทางนี้เลย เนี่ยเออก็คือมันจะยิงทะลุไปหมดเลย อืมมันจะต่างจาก สกิลของมอสโคป ค่ะ แล้วก็ ตัว ulti อะด้วยความที่ มันมีการ cooldown ที่ไม่ได้นาน บางทีเราอาจจะใช้ เราอาจจะใช้ ulti ในการเคลียร์เลน เลนที่ยังไม่มีคนวิ่งไปเคลียร์เงี้ยค่ะ ก็ยิงยิงสาดไปเลย แล้วก็ ถ้าเราสังเกตเห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่เลือดน้อย หรือว่าเพื่อนเรากำลัง all fight อยู่อะ เราก็ สามารถยิง ulti เข้าไปช่วยเพื่อนได้ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนที่เรายิง ulti เนี่ย แม้ว่าเราจะอยู่ในสถานะปกติ ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ในสถานะไร้เทียมทานนะคะ เพราะว่าตัวแถบเราอะ มันยังไม่ยังไม่มีระยะเนี่ยก็คือเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยก็คือ stage หนึ่ง อ่ะแต่ว่าในทันทีที่เราใช้ ulti อะค่ะ ต่อให้มันไม่โดนศัตรูก็ช่างนะ เนี่ยมันก็จะถูก buff เป็น สถานะไร้เทียมทาน ไร้เทียมทานก็คือชื่อ passive ของเขานั่นแหละก็คือตัวสกิลทุกตัวจะถูกเสริมพลังขึ้นมา ทีนี้มาดูว่า เอ๊ะ เราจะผสานสกิลยังไง ให้เราสามารถทำจังหวะให้เพื่อนได้ แล้วก็ วิธียืนของเรานะคะ ด้วยตัวสกิลของ Xavier เนี่ย มันไม่มีสกิลไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่งสกิลสองหรือว่า ulti ที่จะเป็นสกิลหนีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเวทที่ไม่มีสกิลพุ่ง เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทักษะ เอ๊ spell spell ที่แนะนำอะค่ะ ก็เลยอยากแนะนำให้เป็นพวก flicker หรือว่าจู่โจม หรือว่าบางทีบางคนเขาอาจจะเอาเป็นชะล้าง ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีตัว stun เยอะๆนะคะ Xavier เนี่ยมันจะเหมาะกับการที่ ฝั่งตรงข้ามมีฮีโร่ที่ เป็นฮีโร่โจมตีระยะใกล้อะค่ะ อืม อย่างเช่นถ้าเขามีบาดัง มีบาดัง มีจอห์นสัน เราพยายามอย่า อย่าให้ อย่าให้เขาจับเรานะ ต้องให้เพื่อน หรือว่าถ้าเรามี frontline หนาๆ ก็คือถ้าเรามีนักสู้ มีแท้งเนี่ย เราพยายามยืนหลังเขาเยอะๆ แล้วก็พยายามสังเกต map อย่า อย่ายืนแหลมอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนจับแล้วมัน เราไม่มี skill หนีอะค่ะ ใช่ แล้วก็พยายามจ่าย damage ข้างหลังด้วยแบบเนี้ย เห็นไหม แล้วก็ยิงนี้ไป โอเค อ่า มันก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอทวนสั้นๆนะ ก็คือตัว passive ของ Xavier stage ที่หนึ่งก็คือถ้าเราตีโดนเราจะวิ่งไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stage สองจะเป็นการเพิ่มความกว้างแล้วก็ความไกลของสกิล stage สามจะเป็นการลด cooldown สกิลหนึ่งกับสองแล้วก็ลด cooldown ulti นะคะ อืม อย่างนี้ แล้วก็การผสานสกิลก็ควรจะผสานเป็น สอง หนึ่ง แบบนี้ หรือบางคนเขาถนัดเป็น ถนัดเป็นหนึ่ง สอง แต่ว่าการ tap หนึ่ง สองอ่ะ ตัวเราก็ยัง tap ไม่ค่อยทันนะ ก็คือมันจะต้องยิงหนึ่งไปก่อนแล้วค่อยแตะสกิลสองอ่ะ อันนี้มันต้องไปหัดหัดกดอีกทีนะคะ อืม แต่ว่า ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเนาะ แล้วจะขอแนะนำไอเทม ไอเทมถ้าเป็นตัว Emblem อัพให้เป็นเวทวิ่งไวนะคะ เพราะว่าตัวเราไม่มีสกิลหนี แล้วก็บางคนอาจจะถนัดใช้เป็นรองเท้าเวทมนต์ที่ว่าเพิ่ม speed แล้วก็ลด cooldown แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า เราใช้รองเท้าไอ้ตัวนี้ลด cooldown แล้วมันไม่ค่อยมี damage เราก็เลยใช้เป็นรองเท้าเจาะเกราะนะคะ แล้วก็ออกเป็นสมุดเวทออกขึ้นมาเป็นชิ้นแรก อืม แต่ว่าตอนที่เล่น Xavier เนี่ย บางทีเราจะออกไอ้ตัว สร้อยคอเวทมนต์ออกมาก่อนค่ะสองชิ้นเนาะ แล้วก็ออกเป็นรองเท้าตาม แล้วก็ตามด้วยสมุด สมุดเพื่อที่จะลด cooldown นะคะ แล้วก็ตามด้วย นาฬิกาแห่งโชคชะตา กระบองสายฟ้า แล้วก็เป็นเจาะเกราะก็ได้ หรือว่าจะออกเป็นคาถาแช่แข็งนะคะ อืม ออกไว้อะ
奴らには
ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูวิธีเล่นกันนะคะ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
真の光とは何か、俺が証明してやる。灰になるがいい。俺の目をごまかせる者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単にいかない。来い。
First blood.
悪あがきはおすすめし
An enemy has been slain.
ない。なるほどね。
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
これがお手上げか。
The enemy has slain the turtle.
ガラス。はっ、不愉快な連中たちだ。
An ally has been... An enemy has been slain.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
光の裁きを受けろ。逃がさん。
An enemy has been slain. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Shut down.
奴らに光の裁きを受けろ。
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
俺の目をごまかせる者などいないと思う。心はそう簡単に。
Launch attack! An enemy has been slain. An ally has been slain.
来い。
An enemy has been slain.
灰になるがいい。
Initiate retreat. Destroyed a turret.
逃がさん。
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An ally has been slain.
現実とちゃんと向き合わ
Shut down.
いつまでも囚われたままだ。光の裁き。
You have slain an enemy.
この程度か。悪あがきはおすすめしないぜ。間抜けな味方ほど怖いものはない。
The enemy has slain the turtle.
奴らには自分のしたことの報いを受けてもらう。光の裁きを受け。
An enemy has been slain.
An enemy Our turret has been destroyed. Request backup. Your Our team turret is under attack.
光の裁きを受けろ。観念するんだな。
Your team destroyed a turret.
る者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単に。光の裁きを受けろ。
An ally has been slain. Mega kill! Double kill!
来い。どれどれ。
An ally has slain Lord!
大様の道具に過ぎないのだよ。
ちょっと待って。 An ally has been slain. An ally has been slain.
光の
Your team destroyed a turret. Mega kill!
悪あがきはおすすめしない。
Monster kill!
観念するんだな。灰になるがいい。
Initiate retreat! Godlike!
受けろ。逃がさん。
Your team destroyed a turret! Legendary! Double kill!
魔力確認。
An ally has been slain. Victory!